รักน้ำ รักป่า ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกับสายน้ำและต้นไม้อย่างพึ่งพา คือวิถีชีวิตของชาวเมืองสองแคว ตำบลจอมทอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก อันมีแม่น้ำน่านและแม่น้ำแควน้อย ทั้งสองสายไหลมาบรรจบกัน หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนสองฟากฝั่งแม่น้ำให้บริบูรณ์ด้วยแหล่งอาหารและป่าไม้เขียวขจี
ลักษณะเด่นๆที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นสวนโบราณก็มีละมุดมีขนุนมีมะปรางมีมะม่วง แล้วก็มันไม้เขาเรียกไม้เบญจพรรณเนาะพูดถึงพืชของเบญจพรรณเวลามันหล่นมาจากต้นพอหล่นลงมาชาวบ้านเห็นไอ้ต้นนี้แข็งแรงเขาก็เอาไว้ไอ้ต้นไหนไม่แข็งแรงเขาก็ตัดทิ้งไปแล้วก็เขาก็ปลูกเพิ่มขึ้นแล้วอย่างยกตัวอย่างอย่างป่ายางนาเนี่ยอันนี้เป็นความชอบของส่วนตัวของเจ้าของที่เลยว่า เขาจะอนุรักษ์ไว้ให้กับลูกหลานแล้วเขามีความชอบโดยที่เรียกว่าไม่อยากตัดไม่อยากทำลายป่า
ต้นยางนาขนาดใหญ่ที่มีอายุกว่า100 ปี คือมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษที่ชาวบ้านรักษาไว้ร่วมกัน ทำให้ตำบลจอมทองมีความเขียวขจีด้วยไม้เบญจพรรณหลากชนิด ทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือของลูกบ้าน ช่วยกันอนุรักษ์และปลูกป่าเพิ่มตามนโยบายของผู้นำท้องถิ่น
ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรามาช่วยกันปลูกป่าให้กับวัดแล้ววัดก็จะเป็นที่ร่มเย็นของทางศาสนา
การอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาระหว่างชาวบ้านและป่าชุมชน ทำให้ตำบลจอมทอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก มีพื้นที่สีเขียวกว่า80%ของพื้นที่อาศัย และได้รับรางวัลตำบลเขียวขจีดีเด่นในปี 2546 จากมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ เพื่อส่งเสริมการปลูกป่าและรักษาให้เป็นมรดกของลูกหลานสืบไป
เขียวจีดีเด่นเนี่ยคำว่าเขียวแล้วก็จีแล้วก็ดีเด่นเนี่ยมันพวกเราต้องช่วยกัน คำพูดอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตึงตาตึงใจกับคนในชุมชนของเราว่าเราควรจะมีความตระหนักในเรื่องของการรักษาผืนป่าและความเขียวของตำบลเราไว้ให้อย่างยั่งยืนครับ
ถามตอบกับดร.กัลยา
สวัสดีค่ะ มีคำถามว่าตำบลเขียวขจีดีเด่นในปี 2546 ของจังหวัดพิษณุโลกคือตำบลใด ระหว่างตำบลจอมทองและตำบลวังทอง ส่งคำตอบมาตามที่อยู่นี้นะคะ ผู้โชคดี 10 ท่านจะได้รับชุดของขวัญจากไวตามิลแชมป์
สนับสนุนโดย
ไวตามิลแชมป์ก้านกล้วย อร่อยทุกวัน ดีทุกวัน